ค่ะ สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nara Tarot ค่ะ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงความรักให้กับชาวธาตุน้ำคนโสดนะคะ ในช่วงเดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ ชาวธาตุน้ำได้แก่นะคะ ราศีกรกฎ ราศีพิจิก แล้วก็ราศีมีนนะคะ เรามาเริ่มกันเลยเนาะ ขอดูพลังงานความรักของคุณก่อนนะคะ ชาวธาตุน้ำอ่า สี่เหรียญนะคะ เก้าดาบ The Devil ค่ะ The Star คนโสด คนโสด คนโสดในช่วงเดือนนี้นกมองว่าตัวคุณมีเสน่ห์มากๆนะคะ เหมือนคุณกลับมาเยียวยาตัวเองอะอืม กลับมาเยียวยาตัวเองนะคะ อยู่กับตัวเองนะคะ เอ่อ มีเสน่ห์ดูดีนะคะ มีแต่คนมาชอบนะคะ อ่า มาสนใจคุณอาจจะจากการมองก็ได้นะ มีคนชอบดูคุณ ดู ดูว่าคุณดูดีมีเสน่ห์หรือคุณเป็นชาวราศีกุม ชาวราศีมังกร หรือราศีสิงห์ก็ได้นะ เป็นคนเด่นคนดัง คนมีชื่อเสียงได้นะคะ ตัวคุณเองนกรู้สึกว่าคุณยังไม่ได้ปล่อยอะไรบางอย่างนะ ที่เกี่ยวกับความรู้สึกของคุณน่ะนะ เอ่อ คุณยังยึดติดอยู่กับใครสักคนหนึ่งอยู่นะคะ ที่มีความแตกต่างกันนะคะ คุณยังไม่สามารถที่จะปลดพันธนาการนั้นออกจากความคิดคุณได้ คุณยังคิดมากคิดเยอะนะคะ ยังนอนไม่หลับอยู่นะคะ อืม แต่เหมือนกับตัวคุณเองก็พยายามเยียวยาตัวเองนะคะ ขอดูในเรื่องของความรักหน่อยนะคะ ในเรื่องของความรักเป็นยังไงบ้างคะ ในช่วงเดือนนี้ จะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณ The Sun การเริ่มต้นใหม่นะคะ ห้าไม้ อ่า เด็กถือถ้วยค่ะ ชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนนะคะ อ่า โอเค คนที่หันหลังให้กับคุณไปละนะ อาจจะเป็นคนที่ห่างหายจากคุณไปนะ คุณอาจจะได้รับการติดต่อสื่อสารเขากลับมาก็ได้นะ อ่า แล้วก็มีคนใหม่ด้วยนะคะ มีคนใหม่มาชอบมาคุยกับคุณนะคะ คุณก็มีโอกาสนะ ที่จะได้เริ่มต้นใหม่ อาจจะเริ่มต้นใหม่กับคนที่ห่างหายไปแล้ว หรือว่าเริ่มต้นใหม่กับคนใหม่ๆไปเลยนะคะ ที่เห็นนะ เพราะว่าขึ้นมาสองแบบนะ นกต้องอ่านแบบสองแบบนะคะ สำหรับคนโสดที่มีคนเก่า คนที่ห่างหายไปก็มีโอกาสที่เขาจะติดต่อคุณมานะ แล้วก็คุณไม่มีคน คนเก่าเนี่ย ก็จะเป็นคนใหม่เลยนะคะ ที่จะเข้ามาคุยกับคุณนะ อาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณนะคะ หรือคนที่อยู่ห่างไกลจากคุณนะ ขอดูห้าไม้หน่อยค่ะ Queen of Swords อ่ะ นกมองว่า คนที่เข้ามานะคะ คนที่เข้ามาเด็กกว่าคุณแน่นอนนะ อืม เข้ามา เอ่อ ค่อนข้างที่จะเข้ามาพยายามกับคุณนะคะ เพื่อที่จะเข้ามาในความสัมพันธ์นะ เขารู้สึกชอบคุณ รู้สึกว่าคุณคือคนที่ใช่นะคะ นะ สำหรับเขานะ อาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้หรือตัวคุณเองนะคะ ความรักของคุณจะเป็นอย่างไรนะคะ มีชาวธาตุลมด้วยนะคะ เมถุนตุลกุมนะ อ่ะ มีคนกลับเข้ามาง้อคุณด้วย สำหรับคนที่มีคนเก่าเนี่ยแน่นอนนะ ตัวคุณเองนะ จะมีคนเก่าๆกลับมาขอโอกาสเริ่มต้นใหม่ในความสัมพันธ์นี้อีกครั้งหนึ่งนะ อ่า คุณมีเสน่ห์มากๆนะคะ ในช่วงเดือนนี้ แล้วก็ มีคนเข้ามาให้เลือกมากมายนะคะ ถ้าคุณเอ่อไม่ ไม่ปิดใจนะ นกมองว่าอย่างนั้นนะคะ แต่คุณก็ยังไม่ได้ไว้วางใจความสัมพันธ์ใดๆทั้งสิ้นนะ คุณก็ยังแบบคุยไปเรื่อยๆอยู่นะ คุณไปมุ่งมั่นในเรื่องของการงาน การเงินอะไรอย่างนี้มากกว่านะ ในเรื่องของความรักคุณเหมือนกับ สบายๆ คุยกันไปก่อนอะไรประมาณนี้นะ อ่า ขอดูสิคะ ความรักของคุณเป็นอย่างไรคะ เขารู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะ คนที่จะเข้ามา อ่ะ มีคนเก่าจริงๆด้วยนะคะ มี เอ่อ พลังงานของชาวต่างชาติ ต่างถิ่นแดนไกลนะคะ หรือคนในเครื่องแบบขึ้นมาเนาะ คนเก่าๆที่จบกันไปแล้วนะคะ ก็จะเข้ามาทำให้คุณรู้สึกสับสนอีก หรือกลับเข้ามานะคะ เอ่อ เป็นรักทางเลือกให้กับคุณอีก ครั้งหนึ่งนะ คนคนนี้จะกลับเข้ามานะคะ สามถ้วย สองไม้ค่ะ ไพ่บอกว่าอยู่ที่การตัดสินใจของคุณนะคะ คุณอาจจะยังไม่ได้ตัดสินใจที่จะให้โอกาสคนเก่านะ ตอนนี้คุณอาจจะกลับไปคุยคุยกันก่อนนะคะ คุณอาจจะ ขอเวลาในการเลือกและตัดสินใจ เพราะตัวคุณเองมีสิทธิ์เลือกมากๆนะคะ สำหรับชาวธาตุน้ำเนาะ คุณอาจจะเคยเจ็บกับเขามามากแล้วนะคะ คุณก็ต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเอง ในเมื่อตอนนี้เขาก็กลับมานะคะ แล้วก็มีโอกาส มีช้อยให้คุณเลือกช้อยอื่นๆนะคะ คุณก็เหมือนขอดูก่อนนะคะ แล้วค่อยตัดสินใจนะ สุดท้ายอยู่ที่การตัดสินใจของคุณนะคะ ขอดูว่า เดี๋ยวน้องขอเก็บก่อนแนวโน้ม แล้วก็ทิศทางความรักของคนโสดเป็นอย่างไรบ้างนะ ในเมื่อ มีคนเข้ามานะคะ มากมายอย่างนี้นะ มีช้อยมีตัวเลือกเข้ามาแล้วทิศทางความรักของคุณแนวโน้มจะเป็นยังไงคะ The Lover นะ ห้าดาบ อืม สิบเหรียญ The Fool ห้าไม้ ขอดูห้าดาบค่ะ The Wheel โอ้ โอเค ห้าเหรียญ Temperance รู้สึกว่า สุดท้ายนะคะ น่าจะเป็นพลังงานของคนเก่านะ ที่โดดเด่นขึ้นมา เอ่อ ที่คุณจะกลับเข้าไปคุยนะคะ กลับเข้าไปในความสัมพันธ์เริ่มต้นใหม่กับเขาอีกครั้งหนึ่งนะคะ อืม เป็นพลังงานของคนเก่านะ คุณอาจจะไม่ได้เลือกคนใหม่นะ อืม มองว่า คุณและเขาก็มีเรื่อง เอ่อ โทษทีค่ะ มีดวงของ เอ่อ เนื้อคู่นะคะ นะ ขึ้น The Lover กับสิบเหรียญนะคะ ไพ่เนื้อคู่นะคะ พรหมลิขิตนะคะ ทำให้ต้องวนกลับมาเจอกันอีกครั้งนะคะ กับคนคนนี้นะ ขอดูห้าเหรียญค่ะ อ่า ความสัมพันธ์นะคะ การกลับมาครั้งนี้นะ เขาน่าจะจริงจังมากขึ้น ถ้าก่อนหน้านี้ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน หรือว่าคุณต้องตามเขา หรือความสัมพันธ์มันยากลำบากใดๆก็ตามนะ ดูเหมือนตัวเขาจะกลับมาจริงจังกับคุณมากขึ้นนะคะ นะ เป็นยังไงอีกคะ ขอดูนะ คนโสดหนึ่งถ้วย อ่ะ สี่ไม้นะ โอเค ถ้าคนที่ไม่มีคนเก่านะคะ คนใหม่คนนี้จะกลับ เอ่อ จะเข้ามาในความสัมพันธ์นะคะ เขาจะแสดงความจริงใจให้กับคุณได้รู้นะคะ อ่า เขาอยากจริงใจกับคุณนะคะ จริงจังกับคุณนะ สำหรับคนใหม่ที่เข้ามานะ เขาพร้อมที่จะเดินหน้าต่อในความสัมพันธ์นี้ เขาชอบคุณมากๆนะคะ แม้ว่าเขาจะอยู่ห่างไกลจากคุณก็ตามนะคะ เขามีความรู้สึกที่รักคุณ แล้วก็มีความมั่นคงกับคุณมากๆ คนคนนี้ ถ้าเขาอยู่ต่างถิ่นแดนไกล อยู่ห่างไกลจากคุณ เขานะคะ ตั้งใจแล้วเขาจะเดินทางมาพบมาเจอกับคุณ เขาจะแสดงออกถึงความรักความจริงใจให้กับคุณนะคะ คนคนนี้นะ โดดเด่นขึ้นมาก็มีชาวธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนูชาวธาตุน้ำค่ะ กรกฎพิจิกมีนนะ อ่า ถ้าคุณไม่มีคนเก่า คนคนนี้นะคะ จะเข้ามานะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ เอ่อ มั่นคงให้กับคุณนะ คนคนนี้เขาไม่ได้เข้ามาเล่นๆกับคุณนะ สำหรับคนโสด ถ้าคุณเปิดใจนะ แต่ถ้าคุณมีคนเก่า คุณจะเลือกคนเก่า เขาก็พยายามกับความสัมพันธ์นี้มากขึ้นนะคะ ถ้าก่อนหน้านี้เขา ดูไม่จริงจัง ดูไม่ชัดเจนนะคะ รู้สึกว่าตัวเขาเองเนี่ย เอ่อ ไม่ได้ยอมแพ้กับอุปสรรคหรือปัญหานะคะ ในความสัมพันธ์อีกต่อไปนะ ก็จะประมาณนี้นะคะ สำหรับชาวธาตุน้ำนะคะ ต้องขอขอบพระคุณมากๆนะคะ ทุกการรับชมรับฟังนะ เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ